การปลูกพืชปลูกผักในกระสอบ ถืออีกเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย แล้วก็พื้นที่น้ำขัง แต่หลายคนก็ปลูกแล้วก็ได้ผล หลายคนก็ปลูกแล้วบ่ได้ผล สาเหตุก็เกิดจากหยัง หรือว่าปัจจัยอิหยังที่มันมาเกี่ยวข้องกับการปลูกผักในกระสอบ ทั้งๆ ที่ว่าปลูกในกระสอบคือกันแต่ก็บ่ได้ผล สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้แม่ลำไพมีวิธีการปลูกผักในกระสอบ มาแนะแนวทางให้พี่น้องป้องปาย มาแบ่งปันให้พี่น้องป้องปาย เอาไปเฮ็ดตามวิธีของแม่ลำไพเบิ่งจ้ะ เพื่อสิได้กินได้อยากคือแม่ลำไพนะจ้ะ สำหรับแม่ลำไพ แม่ลำไพเฮ็ดแล้วก็ได้กินเบิดทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ทั้งนี้ทั้งนั้น ปัจจัยสาเหตุมันเกิดจากหยัง ปลูกในกระสอบแล้วเป็นหยังคือบ่สวยคือบ่งาม บางคนเพิ่นปลูกแล้วจะมางามคักแท้ว่าซั่นจ้ะพี่น้อง อันนี้มันก็เกิดจากการปรุงดินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ การปรุงดินในกระสอบสำคัญที่สุด เพราะว่าหยัง เพราะว่าการเฮาปลูกผักใส่ในกระสอบในพื้นที่จำกัด เฮาจำเป็นต้องมีแหล่งอาหารจ้ะพี่น้อง จำเป็นต้องมีแหล่งอาหาร สร้างแหล่งไส้เดือนได้คือกันจ้ะพี่น้อง อันนี้ถ้าเวลาโดนไปไส้เดือนเขาก็สิเข้าไปอยู่ แล้วเขาก็สิ มูลของเขาก็สิเป็นสารอาหาร แล้วเขาก็ไปซอยย่อยสลายจ้ะพี่น้อง ซอยย่อยสลายซากพืชพวกที่เฮาเฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ในกระสอบ สำหรับมื้อนี้แม่ลำไพมีวิธีการปลูกในกระสอบ แล้วก็การทำปุ๋ยหมักไปในตัวจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ลำไพสิเฮ็ดสูตรนี้มาตลอดจ้ะ การจัดการบริหารหญ้าของแม่ลำไพให้เป็นปุ๋ยภายในพริบตา หญ้าหลายๆ ที่แม่ลำไพเอาออกมากองไว้นี่ แม่ลำไพสิจัดการมื้อนี้คือบ่ให้เห็นหญ้าจักเส้นเลยจ้ะพี่น้อง ที่เอาออกมาไว้คือเอามาไว้ถ้ารอใช้งานจ้ะพี่น้อง รอใช้งาน สำหรับวิธีการปลูกผัก ปลูกผัก ปลูกพริก หรือว่าต่างๆ พืชผักต่างๆ ใส่ในกระสอบ ทั้งนี้ทั้งนั้นปัจจัยหลัก ปัจจัยสำคัญก็คือการปรุงดินเนาะจ้ะเนาะ การปรุงดิน สำหรับแม่ลำไพสิเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักในโตจ้ะพี่น้อง สิเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักในโต เบิ่งดูจ้ะพี่น้อง สิให้แม่ลำไพใจดำถอนถิ่มเพิ่นได้จั่งใด เบิ่งแหน่ เพิ่นออกมาอยู่ไส เพิ่นเคยไปไส เพิ่นก็เป็นหน่วยฮอดหั้น ซึ่งเพิ่นอยู่ได้เป็นเกือบสิ 2 ปีแล้วจ้ะ ถ้าแม่ลำไพถอนถิ่มก็สิใจดำเกินไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สำหรับการจัดการบริหารหญ้ากับการปลูกพริกปลูกผักในกระสอบ การทำปุ๋ยหมักของแม่ลำไพ อันนี้ก็คือเป็นประเด็นเดียวกันจ้ะพี่น้อง เป็นประเด็นเดียวกันในมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นประเด็นเดียวกัน คือแม่ลำไพสิเอาหญ้าใส่ก่อนจ้ะพี่น้อง สิเอาหญ้าใส่ 70% สิเป็นดินแค่ 30% อยู่ข้างหน้าประมาณจักคืบหนึ่งก็พอจ้ะพี่น้อง สิเป็นดินแค่คืบหนึ่ง นอกนั้นก็คือเป็นหญ้า แม่ลำไพสิเอาหญ้าใส่ก่อน เป็นหยังคือต้องเอาหญ้าใส่ก่อนให้มันหลายๆ คือบ่หอบทั้งดินทั้งหญ้าใส่กัน อันนี้แม่ลำไพมีเหตุผล เดี๋ยวแม่ลำไพสิเว้าไปเรื่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าใจเองจ้ะ เหตุผลที่แม่ลำไพใส่หญ้า 70% หนึ่งก็คือ เดี๋ยวเขาก็ยุบลงจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ยุบ เขาก็เปื่อยลงไป เดี๋ยวเขาก็เหลือนิดเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งการเคลื่อนย้ายของเฮาเนาะจ้ะเนาะ การที่เฮาสิย่อกระสอบจ้าพี่น้อง เฮาสิย่อกระสอบไปตั้งที่ที่เฮาต้องการที่สิปลูก เฮาสิย่อกระสอบไปก่อน ถ้าเฮาใส่ดินไปพร้อมเพิ่นสิเฮ็ดให้น้ำหนักหลาย เฮาสิยกลำบากจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคือกำลังแม่ญิงเนาะจ้ะเนาะ กำลังผู้หญิงเฮาก็บ่ได้กำลังหลายคือผู้ชายจ้ะพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่นี่ ดินเฮาก็สิเอาไปใส่ทีหลังจ้ะพี่น้อง เอาไปใส่แค่ 30% ก็คือประมาณจักคุหนึ่ง ประมาณจักขึ้นจากหญ้าประมาณจักคืบหนึ่งก็พอจ้ะพี่น้อง ใส่แค่นี้ แล้วอีกอย่างดินแม่ลำไพก็สิบ่ไปเอาดินมาจากไส ก็สิเอาดินตัวนี้ล่ะจ้ะ ที่แม่ลำไพหมักหมมไว้ นี่ ที่หญ้าเขาเปื่อยเขาเป็นปุ๋ยแล้ว แม่ลำไพก็สิเอาดินตัวนี้ล่ะไปใส่ สิบ่ได้เอาดินอิหยังมาใส่อีกจ้ะพี่น้อง แล้วอีกอย่างแม่ลำไพก็สิบ่ได้ปรุงจ้ะ แม่ลำไพสิบ่ได้ปรุงดินหยังอีกเลยจ้ะพี่น้อง อาศัยหญ้าอย่างเดียว อันนี้คือการเฮ็ดเกษตรแบบเกื้อกูลจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเกษตรแบบเกื้อกูลแบบเพิ่มธรรมชาติ เพราะว่าหญ้านี่ เศษหญ้านี่ก็คือหญ้านี่ถ้าเขาเปื่อยเป็นปุ๋ยแล้วนี่ ถ้าเปรียบเทียบกับปุ๋ยคอก เปรียบเทียบกับขี้งัวขี้ควายก็บ่แตกต่างกันจ้าพี่น้อง เพียงแต่ว่าเขาใช้เวลาการย่อยสลายโดนจักหน่อย แต่ว่าขี้งัวขี้ควายคือเขาใช้เวลาแค่บ่กี่ชั่วโมงนะจ้ะเนาะ ในการย่อยสลาย ก็ดีคือกันจ้าพี่น้อง เพราะว่าแม่ลำไพก็สิใช้สูตรนี้ เฮ็ดแบบนี้มาตลอด แปลงปลูกผักแม่ลำไพทุกแปลง แปลงยกแคร่ แปลงยกขอบ แม่ลำไพสิใส่หญ้าหมด ใส่หญ้าในการรองพื้น ทำปุ๋ยพืชสดแบบนี้จ้าพี่น้อง สดๆ แบบนี้ เฮ็ดแล้วก็ปลูกพร้อม ปลูกในมื้อนี้เลยจ้าพี่น้อง เฮ็ดแล้วนี่ก็ปลูกในมื้อนี้เลย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ว่าเฮาใส่หญ้าแล้วๆ นะจ้ะเนาะ เฮาใส่หญ้าแล้วแบบนี้ แม่ลำไพก็สิใส่ปูนขาวจ้าพี่น้อง ใส่ปูนขาวโรยจ้าพี่น้อง ใส่ปูนขาวโรยมาจักกำหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เฮาเอาโจมไปตั้งในที่ที่เฮาต้องการปลูก เฮาจั่งค่อยเอาดินไปใส่ แค่กระสอบละคุก็พอจ้าพี่น้อง แค่นี้จ้า ในการปลูกผักในกระสอบ แค่นี้แม่ลำไพการันตีเลยจ้าว่าได้กิน ได้กินแท้แน่นอนจ้าพี่น้อง ถ้าเฮ็ดสูตรนี้ แม่ลำไพการันตีเด้ว่าได้กินแน่นอนจ้าพี่น้อง เพราะว่าในดินนี่ก็สิมีไข่ไส้เดือน หรือว่าบางเทื่อแม่ลำไพก็เอาใส่ไป ก็แม่ลำไพก็เห็นโตไส้เดือนหลายอยู่จ้าพี่น้อง เขาก็ติดไปนำกระสอบ เขาก็อยู่หั่นล่ะจ้าพี่น้อง เขาบ่หนีไปไสดอก เขาก็ออกแม่แพร่ลูก แล้วก็เจริญเติบโตย่อยสลาย แล้วก็ถ่ายมูลออกมาก็เป็นปุ๋ยให้เฮา ปลูกผักงาม ถ้าพี่น้องขยันพอเนาะจ้ะเนาะ ถ้าพี่น้องขยันพอ ถ้าบ่ค้านเนาะจ้ะ ปลูกผักในกระสอบแม่ลำไพว่างามจ้ะพี่น้อง แต่ว่าปลูกผักในกระสอบข้อเสียมีอยู่ มีข้อเสียจ้ะพี่น้อง มีข้อเสีย เป็นหยังจั่งว่าข้อเสีย คือกระสอบเขาสิมีอายุขัยอยู่ได้บ่โดนจ้ะพี่น้อง บ่เกิน 3 เดือน 4 เดือน ถึง 6 เดือน บืนสุด ถ้ากระสอบอย่างมั่นอีหลีบ่เกิน 6 เดือนจ้ะพี่น้อง เขาสิผุพัง อันนี้คือเป็นปัญหาสำหรับผู้ใดปลูกพริกเนาะจ้ะเนาะ ปลูกพริกหรือว่าพืชที่ปลูกพริกปลูกมะเขือ พืชที่อายุยืนๆแหน่จักหน่อย ที่เฮาอยากเห็นเขาสวยๆงามๆแล้ว แต่ว่าเฮาอยากเก็บไว้โดนๆ แต่ว่าเป็นปัญหาคือว่ากระสอบผุกระสอบพัง อันนี้แม่ลำไพก็เลยอยากแนะนำว่า ให้ใช้ผ้าสแลนเด้อจ้ะ ปาดผ้าสแลนเฮามาคลุม แล้วก็มัด มัดแน่นๆ มามัดอ้อมข้างๆนี่จ้ะพี่น้อง มาห่อ เว้าง่ายๆก็คือมาห่อกระสอบนี่ แล้วก็มัดให้แน่น หรือว่าสิใช้ผ้าขาด เสื้อขาด โส่งขาด อิหยังก็แล้วแต่จ้ะพี่น้องที่เฮามี อันนี้คือเขาสิเป็นการยืดอายุของกระสอบออกไปได้จ้ะ ถึงกระสอบผุพังก็สิเหลือผ้าหรือว่าผ้าสแลน เพราะว่าผ้าสแลนหรือว่าเสื้อผ้าเฮานี่สิทนกว่าจ้ะ สิอยู่ได้โดนกว่าจ้ะพี่น้อง อันนี้คือการยืดอายุของกระสอบเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ <coughs> เป็นการแนะนำในการยืดกระสอบ ยืดอายุของกระสอบ ที่ว่าเขาสิผุพังก่อนเวลาอันสมควร ที่ว่าพริกเฮากำลังสวย กำลังงาม กำลังออกหมากออกหน่วย กำลังได้กินได้อยาก กระสอบมาพังก่อนซ้ำ อันนี้ก็คือเป็นปัญหาใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ผ้าสแลนเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ปาดผ้าสแลนมาห่อจ้ะ หรือว่าใส่เสื้อผ้าขาดเฮานี่ก็ได้ห่อเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือเป็นการยืดอายุการใช้งานของกระสอบ ให้อยู่ได้โดนจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากระสอบนี่ค่อนข้างสิอยู่บ่ได้โดนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแม่ลำไพเคยปลูกมาหลายเทื่อหลายปีแล้วจ้ะ งาม ปลูกผักใส่กระสอบนี่งามจ้ะพี่น้อง งาม บ่มีปัญหาเลย แต่ปัญหาก็คือ นี่แหละจ้ะ กระสอบผุพังเร็ว นี่คือวิธีการแก้ปัญหาไปอีกระดับหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ สิทำงานให้แล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิทำงานในโซนนี้ให้แล้ว แล้วก็สิได้ไปเฮ็ดแนวใหม่ แต่ละมื้อมีแต่แนวให้เฮ็ดจ้ะพี่น้อง มีแต่แนวอยากเฮ็ดแต่ละมื้อ แต่แม่ลำไพก็บ่เฮ็ดงานมื้อละหลายเวลาดอกจ้ะ บ่หลายมื้อละหลายชั่วโมงดอก แม่ลำไพสิทำงานมื้อละบ่เกิน 5 โมง 4 โมง 5 โมง แม่ลำไพก็สิขึ้นไปพักผ่อน พักผ่อนเบิดมื้อเลยจ้ะพี่น้อง บ่เฮ็ดอีก แต่ว่าแม่ลำไพสิลงเร่งงานจ้ะ เร่งทำงานในช่วงเช้า สิทำงานแบบเร่งอีหลีจ้ะพี่น้อง แบบเร่งรีบอีหลี แบบมีหยังก็กินฮองท้องแล้วก็คือเฮ็ดไปเลย บ่ได้ห่วงข้าวห่วงน้ำ อันนี้คือนิสัยของแม่ลำไพจ้ะพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เอาไปปรับใช้ เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง เพื่อได้ผล เพื่อได้อยู่ได้กินเนาะจ้ะเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า ขอบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายที่มาเป็นกำลังใจให้แม่ลำไพตลอดมาจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ